มื้อนี้พาณเดชน์กับยายมา วัดเนาะจ้ะกับแสบ พอแสบมาทาอยู่วัดแล้วพาแสบมาแต่อุดร อันนี้เป็นผู้ขับ วัดถ้ำสุมณฑาจะอยู่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดร เสียกำลังกินนม วัดอยู่เทิงภูพาน
ใช่ทาง
ทางขึ้นวัดฮอดทางขึ้นวัด อยู่ไกลจากบ้านแจบประมาณ จัก
หลายเติบหลายเติบ
หลายเติบ <laughs> ไกลเติบ
สูงวัดนี้ถ้าทางวัดจะ
ทางสูง ทางลาดยางลูกศิษย์เพิ่นสร้างเหอะ ช่วงนี้ใบไม้กำลังเขียวกำลังโป่งโป่ง พูนวัดอยู่พุ่นเชิงภู มาวัดก่อนละคลอด
ก่อนได้ผู้อื่นมาฟอด
มีละ
ก่อนละคร
อีกสองอาทิตย์
น้ำหอม
โอ้โห
น่าจะฝนก็
ทางขึ้นวัด
ระวังรถมา
ทางสั้นจะหน่อย แต่ว่าใครแต่มันเป็นทางลาดยางหมด ใช้เกียร์ต่ำเป็นวันเล็ก อะไรกำลังขับรถทันฟู เหยียบเลย
หมอนะทางกว้าง
สร้างโค้งหักศอกอะไรเด้ อืมสูง โอ้ชัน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 
ไปเร็ว
ทางชัน ทางเขามันมา จังไทยให้เบิ่งตอนลง อันนี้ก็สั่นเติบเลย ทางนี้ เดินทางเขาขึ้นมาแต่ ตอนนี้อยู่เกือบฮอดชมพูละ ทางชายทางทาง
หน้าผา
หน้าผาทางมา อันวัดที่มีกวางอยู่ทางหลังเขาน่ะแต่เดี๋ยวแม่แซ่บพากันไปเบิ่งกวาง อืม ทางเข้าวัดละ
นั่ง
เออ นี่เป็นหน้าผา
ลงทางพวก
แม่ ยังดู
ได้อันหน้าผาสั่นบ่บ่
อืมเข้าไปเนอะ
ยังรอเพราะไปตั้งป่วยไว้
เฮ้ย เข้าไปได้อยู่
เอาตัว
เอาแม่ นี่หน้าผา ทางเข้าวัดละ
นี่ป่วยบ่ละเสือเสา
นี่พ่อ นี่ฮอดละ
ข้อป่วย
ฉันมาฮอดวัดละ เพิ่นเฒ่าเพิ่นเมื่อย ไปวัด นี่ฮอดวัดละ นี่เอาแตงโมไป ถวายแม่ชีนำถวายปู่ละซุมนึง หลวงปู่กำลัง รับแขกอยู่เดี๋ยวเขามาทีหลังก็ได้ ลูกศิษย์เพิ่นมาหลาย แดดร้อน ยายกำลังแบกแตงโม ยายแวะกราบเจ้าแม่สุมณฑาก่อน ไม่ได้เสี่ยงเซียมซี ไปเด้อ หน้าผา เบอร์ไม้กำลังเขียว หุ่นไฟไหม้ป่าบอกหูทั้งหัวจุดอ้อยวะ แม่พรมาแล้วปุ๊บ ไรพอเป็นไดพอ
ถ้าเขาไม่มีเบอร์ไลน์แล้วเขาไม่ได้ดูโดมเขาไปเขาปูเป่าเขาเดียวไปแล้วนะ
นี่ เออ
เอาขันเอาอันขันห้ามา
แตงแตงเหรอครับแตงของผมนะ
เอามาทา
ครับ
กาปูอยู่โรงโค
เอาไปเพิ่มให้ใต้พุ่นละว่าคันห้าบอกปูปูบอก
เอาเพื่อปูละพ่อมันเอาละ
แม่อะไรเรื่องโม่ว่าขาบ้าง
อือ อันนี้หลังครูเป็น นักภูเขาชัน ลงไป ได้แอปเปิล ไอแม่กินข้าวจานหรือข้าวเหนียวกับจานเปิ้ล ได้พอ อืมมากินข้าววัดกินข้าววัดน้ำกันเด้อแฟนครับ พี่แม่มาทอด
อ๋ออ่ะหยิบเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา
แทบได้กินข้าวเกรียบคุณยายใต้อะคือ คุณแม่
ขอโปงนะครับแฟนครับ
ข้าวโป้ง
พี่ก็เลยพี่ต้อม
เออ นี่เกียง
อร่อยอร่อย
เกียงปลาขี้เหล็ก เสืออีลอก
ปลาทูผัดเผ็ดขิงเนี่ย
บ่อันนี้ค่ะ ครูแมงกินุนแมงขนุน ตำสวา
สอบก่อน
หลวงปู่กำลังเบิ่งดวงกับเพิ่นอยู่จ้ะ
มันจะวูบ วูบเหมือนกับเราจะกระโดดลงที่สูง อาการของมันนะของหนูนะ แล้วเรานอนอยู่ยังไม่หลับนะ ไม่ได้คิดอะไรแต่มันจะวูบเหมือนกับเราจะนอนหลับเราจะตกลงที่สูง ก็ลงตรงนี้ตรงเดียว แล้วฉันจะทำอย่างไร
แม่ยืมมันยกขาดิ
ยาลงแถวเมืองชนยาอยู่โคราชแถวปักธงชัย แถว
แสบกับคุณยายกับน้าเล็ก กับคุณแม่แสบกำลังจะไหว้ พระนะครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อหยกขาว นะครับที่วัดถ้ำสุมณฑาหลวงปู่เหรียญชัยนะครับ ญาติโยมมาทำบุญนะครับ
วังน้ำเขียว ได้ได้ได้ แถวขามทะเลสองแถวนั้น
เป็นวัด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ พ่อแสบเองนะครับ นี่ก็เป็นวัดหนึ่ง ที่พ่อแสบมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ ท่านมาได้ก็อธิษฐานขอพรนะครับมี ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์นะครับ วัดถ้ำสุมณฑาหลวงปู่เหรียญชัยมหาปัญโยนะครับ
จะได้ขยับ
อ๋อครับไปรับแล้วหรือที่เดิมครับ
ตั้งแต่เช้ามาแล้วพ่อแสบได้ไป
โคราช
ถวายสังฆทานสองวัดขอเชิญแฟนครับ
อ๋อ
แล้วก็
โมทนาบุญเอาเด้อครับ
เอามารดาผู้หญิงทั้งหลายเป็นเมียด้วย
กุศลได้พ่อแสบเฮ็ดมื้อนี้ขอส่งถึงแฟนคลับและกับผู้ที่ชมคลิปนี้ทุกคนนะครับให้ได้รับอย่างเดียวกับพ่อแสบได้รับเด้อโมทนาบุญเอาเด้อสาธุสาธุสาธุ
ผู้สมัครกัน ผู้ชายก็เอาคนขาวท้วมสมัครกัน
มาพี่มาเฉย
มีเวลาก็สะสมบุญครับ ชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอน
ส่วนใหญ่การไฟฟ้าไม่ค่อยมีผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่ฮะมีแต่ผู้ชาย
คิดดี
ผู้ชายก็
สาธุสูงสูงลูก
ผู้ชายก็เอาแต่ขาวขาว
สาธุ
ยิ้มให้แฟนคลับหน่อยเลยลูกยิ้มให้แฟนคลับหน่อยนะ
ยิ้มก่อน ยิ้มกว้างยิ้มกว้างโอ้ย
ยิ้มไหม อ๋อ
ยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟัน ตาหวาน
งานปีที่ผ่านมากับปีนี้ไม่มีอุปสรรค
ตาหวาน
ครับ
ปีหน้าก็ไม่มีอุปสรรค
เอาไปไปอุ้ยอุ้ย
ปีมันเมื่อก็ไม่มีอุปสรรค
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
จงจุ๊บจงจุ๊บ
หลวงพ่อด้วยครับ
จุ๊บ
เพราะสี่ปีไม่มีอุปสรรค
จุ๊บจุ๊บด้วยลูกจุ๊บจุ๊บด้วย
ปีนี้อุปสรรคปีที่ห้า
ฮะ
โอ้ไม่ต้องกลัวหมาหอนลูกมัน
ค่อยมาดูอีกทีนึง
เอาแล้วค่อยมาดู
ไม่เห่า
ครับ
ค่อยมาดูเขา
อ่า
วันนี้ย้ายกลับโคราชแล้วนะ
ลำสวย ลำสวยให้ปู่ทวดดูน่ะ
ปีหน้าเนี่ยปีปีปีนี้ใช่ไหมย้ายกลับโคราชปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ปีนี้
ปีนี้อ๋อครับ ย้ายกลับโคราชปีนี้
เอ้ยไหวไหวไหว
ถ้าเขาขอยื่น
ลำสวยเลย
ถ้าเราขอยื่นมันยื่น
อะไรกับแม่แสบกำลังไหว้พระขอพร
วันไหน
ไม่ไม่ได้ยื่นเขาจะเซ็นเลยเขาเขาไม่ได้ให้ยื่น
ถ้าถ้าเป็นว่าเขาก็เป็น
แม่ม่านค่อยๆย่างค่อยลุกเด้อ
ไม่ ให้ไปการที่ยื่นที่จะขอขอหนังสือขึ้น ครับไปตำแหน่งเดิมแล้วค่อยขึ้นขยับขึ้นที่โคราชเลย
ขึ้นโคราชเลยขึ้นใหญ่เลย
เพิ่นจะไปไหว้พระนำแม่เพิ่น
ขึ้นใหญ่แน่นอน
เลี้ยงหมดทุกคนเลยในนี้เนี่ยทางกลุ่มที่มาวันนี้
เอา
เลี้ยงหมด
ถ่ายอายด้วย
เขาสปอร์ตเลี้ยงอยู่แล้ว
ถ่ายแล้วเหิงนะ
เสียบเสียบไปกวนแม่
คนมงคลนี้
ครับ
เขาจะขึ้นมาใหญ่ก็มาทอดพระป่าแล้ว
วันไหนฮะ
เนี่ยว่าประเทศข้างเดียว
ที่วัดเราเนี่ย
ผมผมยังไม่เคยมาเลยฮะ
ไม่ตอนนี้ขึ้นเป็นใหญ่นอน
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวจะชวนพี่ไหมาทำชวนปลัดตุ๊กมาพร้อมกันเลย
เออเออ ตัดตุ๊กมา
ครับ
ลุยก็โทรมาอยู่เมื่อวานมาคุยอยู่
ครับ เพื่อนกันสนิทกันเลยเนี่ยสามคนเนี่ย
อืมคือเดิน
เธอ
หลายคน หลายสูง
ที่จัก
นั่นละ ถามถามท่านหายว่า ไหนปีนี้จะไปทอดกฐินวัดหลวงพ่อหรือเปล่าทอดแล้วบอกด้วยนะ
ถาม ถามเลยไหมฮะ
ถามเลย
ถามเลยนะ
อืม
ถามเลย
ไป
ค่อย
ไปท่านครูมา ครูมา
ที่จะเป็นอันนั้น
เป็นไงสบายดีไหมดินทาอยู่มั้ย บน
ทิบทิบทิบ
เป็นยากมันก็ต้อง
หยุด
อ่ะอ่ะสาธุปู่แล้วบอก
โอ้ต้องระวัง
ป้าไป
แม่เพิ่งเสีย ปีที่แล้วก็พ่อเพิ่งเสีย
อืม
เสียไปก็เลย เขาเลยเขาเลยเขาเอาเขาออกไป
โอ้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 เสียตาเป็นยังไงลูก กราบเนี่ยเนี่ยเออ
เอาก็มือกันน้ำกันอยู่ นี่เรากำลังกลับนะจ๊ะ มือฮอดเทือนกับค่ำพอดี
จับยังหรือยังลูกจับยังหรือยังลูก
เบิ่งล่อน ขี้เดือ
ไปลำเล่นเบอร์บอก
ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถถูกขึ้นรถที่ไหนพ่อบอก รถยิง
นั่งขับรถมือตอนมือตอนมามานำนาเด็กตอนกลับ กับผมโคเสียบ จ๋า
โอ้ย ทิพย์หิวข้าวกินขนมปังใหญ่เลย
นาเล็ก นาเล็กนาเล็กก็เอาไปก่อนเนอะ
ฮะ
เล็กก็เอาไปก่อน
ยัง
อย่างรถรถอ่อน ข้างนึง
อ๋อ ฮะ
อย่างรถข้างนึงอ่อนข้างหน้าข้างซ้าย
อ่อนแล้วก็ต้องแล่นก่อนเหรอ
จ้ะ ทางลงภูเขา
อืม
พบกับแสบไหมจ้าขับรถลงภูกัน
อืม